กระติกไม่ต้องยื่นประกันตัวใหม่เพราะเหตุนี้ เมื่อเวลา 12 นาฬิกาวันที่ 5 เมษายน พนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีได้ยื่นคำร้องขอผัดฟ้องครั้งที่ 1 นางสาวอิศรินทร์หรือกระติกในข้อหาแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 172 เหตุเกิดเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ เวลาประมาณ 19 นาฬิกาที่สภ.เมืองนนทบุรี โดยผู้ต้องหาไม่ค้านศาลมีคำสั่งอนุญาตให้ผัดฟ้องผู้ต้องหามีกำหนด 6 วัน นับจากวันที่ 5 ถึง 10 เมษายน 65 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการที่พนักงานสอบสวนนำตัวนางสาวอิศรินทร์มาศาลแขวงนนทบุรีเป็นเพียงการผัดฟ้องเท่านั้น ซึ่งตัวผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นพนักงานสอบสวนไปก่อนหน้านี้แล้ว ตัวผู้ต้องหาจึงไม่ได้อยู่ในการควบคุมตัวของศาลและไม่ต้องยื่นประกันตัวต่อศาลใหม่แต่อย่างใด พนักงานสอบสวนสามารถผัดฟ้องผู้ต้องหาตามกฎหมายได้ไม่เกิน 5 ครั้ง ครั้งละ 6 วัน เท่ากับว่าถ้าภายใน 30 วันยังไม่สามารถยื่นฟ้องผู้ต้องหาได้ ตามกฎหมายจะต้องขออนุญาตอัยการสูงสุดยื่นฟ้องผู้ต้องหา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ